อ้าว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  พี่น้องเจอกันนะครับ
ออกฉากหนึ่งด้วยกันเลย
เออ
ผู้ไก่จะสกิปฉากหนึ่งเด้อให้อีเหนือเด้อ
บ้าเสียแล้วไปแกะไปสักผม
เอาไม่ได้มาเล่นเป็นปิ่นทองคนนี้เหรอ
มากเลย
พี่นัทขึ้นฉากหนึ่งนะ เป็นพระปิ่นทองไง
อันนี้ปิ้นลิ้นหนอกปิ้นทอง อันนี้ปิ้นลิ้นหนอกปิ้นทอง
ไม่ค่ะ ปิ่นทองนี้ไม่เอาแล้วค่ะ เอาปิ่นทองนี้ค่ะ
ไม่แต่
กลับมาหาแล้ว
พี่วัดนี่นะวัดแต่พี่ยังเอาปิ่นทองนี่อยู่นะเอาเตง
ฟังผู้ใดตอนนี้
อุ๋งอิงเปลี่ยนเสด็จพี่เลยเป็นคนนี้เลย
เต้าเหนือแล้วกลับมากวนน้องอีกแล้วนะครับ
ยังไงวะยังไงเนี่ยโอ้
บอกแล้วไอ้ตลกมากัน
ย ตลก
ต่อหน้าต่อตา
เขาเป็นเพื่อนกันเฉยๆพี่น้อง พี่น้องเขาหอมแก้มกันได้ด้วยนะ
จริงเหรอไหนโชว์หน่อย
เห็นไหมน่ะ
นี่ไม่ชอบเลยชายรักชายนี่เป็นคนที่ไม่ชอบเท่าไหร่
เอ้ย
ก็มึงเป็นกระสือไงอี
ที่เขาบอกเพลงหนูอะ
อ๋อเราเป็นนกยูง
พี่เฟื่องฟ้าที่เป็นฝาแฝดพี่หมอนน่ะ
ใช่
ถ้าลูกออกมาขอหนึ่งตัวนะ
แต่เป็นเวอร์ชันจอยนะ
ขอเป็นหลังอานลิ้นกา
แทบช็อก เอา
ได้ปลาซ็อกเกอร์หรือเปล่า
กับเอิญ
ตรงหลังตรงนั้นย่อไปรับ
แล้วสรุปว่าเป็นแฟนกันจริงไหมกับเฟื่องฟ้า
ไม่จริงครับ
ตาแข็ง
โสดครับเมื่อไหร่เนี่ยแม่
ตาแข็งเนาะ
เป็นเมื่อไหร่มึงก็บอกกินค่ะมึงก็เป็นกินตลอดอีกค่ะเดี๋ยวเดือดหิวมากกับมาแดกอีก
โอเค
แล้วก็ปิดเต้นกันหามเอิญ
แล้ว
โดยเฉพาะที่แบบ